เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับคืนนี้อยู่กับผม RaDaGuZz อีกเหมือนเดิมนะฮะอยู่กับเกมที่ชื่อว่าคนล่าหมีนะครับค่ำคืนนี้ผมได้เลือกระดับที่มันยากที่สุดก็คือ professional อยู่ในหมู่บ้านอะไรวะอะไรอะไรแก้วแก้ว street
Tanglewood
แทงก็พูดเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่มั่วแล้ว
หมู่บ้านบาเลนเซีย
Brand Street เหรอ
อ่า
<laughs>
mission ของเราให้ทำอะไรนะครับวันนี้ก็คืออ่าบอกบอกผีนะฮะว่ายังไงบอกประเภทผีใช้ motion sensor แล้วก็ใช้ใช้กางเขนแล้วก็บอกด้วย อี เอ็ม เอฟ นะ ครับ
อี เอ็ม เอฟ
อ่าไป
ใช่
หรือพารามอก็ได้อ่าไปเร็ว
จะบอกเธอวันนี้
ให้เธอฟัง
อืม
หวังว่าไม่ช้าเกินไปเอาแยกกันหานะครับ
อ๋อ
บอกเลย
เฮ้ย ทำไมมันเสีย
ว่า
ผีเดินอยู่หรอ
อะไรอะ อะไรหรออะไรหรอ
คือภาพ
ไหนไหนไหน
คือตอนนี้เนี่ยบรรยากาศในห้องอ่ะอยู่ประมาณสามสี่เช็คทีละห้องเลย
ตัวละของพี่แบนอะ
เช็คทีละห้องเช็คทีละห้องห้องนี้สองห้องนี้สองเป็นหกแล้ว
ผู้หญิงเหรอ แต่ อี เอ็ม เอฟ ไปครึ่ง
อี เอ็ม เอฟ ใครเอามาไหมห้องน้ำสี่นะห้องนี้สอง
นี่นี่ไงอี เอ็ม เอฟ
ไปเช็คเช็คห้องอื่นเลยแบ่งกันเช็คเร็วเกมไวเกมไว
บอกเลย
ห้องนี้สี่
เกมนี้หนูไม่ได้มาเล่นๆ
ไม่มี
มาทำอะไรคะวันนี้
อีเอ็ม เอฟ ไม่มี
หนูมาแข่งเอ้ยวันนี้ไม่ได้มาเจอผีมาฆ่า
มาฆ่าผีเหรอ
ฆ่าตัวตายค่ะ
<laughs> เช็คเช็คเช็คทุกห้องเปิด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 ประตู
เช็คแล้ว
ไฟ
เฮ้ย
อ่าฮะ
ไฟกระพริบไฟกระพริบห้องห้องครัวห้องครัวไฟกระพริบ
ไง ห้องครัว
ไปดิไปดิ
แล้วเปิด
นี่เหรอเอ๊ะห้องครัวยี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเมื่อกี้ยืนตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้
What is ห้องครัว
ตอนนี้อุณหภูมิอยู่สิบสี่ตอนนี้เหลืออยู่สี่อยู่ไหนสายอยู่ไสวะเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่
อ๋อนี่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 
เท่าไหร่เท่าไหร่
สองสองสองนี่นี่นี่อือฮึ
สองเหรอ ไหนอะพี่
นี่ไงนี่ไง
ห้องนี้อยู่ประมาณสิบอะ
เครื่องซักผ้า
ห้องซักรีด
เฮ้ยลงรถอยู่ประมาณหกเจ็ดพี่เดินวนเอาเดินวนลงรถดิโอเคไม่มีอ่ะที่หยางวะ
ไม่มี
ฮัลโหลโบเฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยมามามา
มันทึม
เฮ้ยเฮ้ย
มันทึมมันทึม
เฮ้ย
มันทึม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 
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้
ลืม
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าอุ้ยปิดประตู
เป็นทำไม
ใครปิดอ่ะหนูเปล่านะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ยโบรเฮ้ยโบรเลยเอาเลยอ่ะ
พี่แบน
เฮ้ย bro
Hey bro ก็ฮือ
ตั้งไงอ่ะ
ผมตั้งออกมาส่องจากทางเดิน
มา ผมก็พี่พี่พี่ปาดขยับให้มันไปหน้าหน้าโทรทัศน์ได้ไหมแล้วให้มันส่องออกมาเลย
มันมันจะมองไม่เห็นทางเดินชัดพี่ เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่พี่พี่พี่ยิงยิงจากด้านด้านเหลี่ยมนั้นเข้ามาก็ได้ให้มันเห็นภาพกว้างที่สุดอะ เพราะตอนนี้ผมผมวางกลับกลับหลังอยู่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
อ๋อที่นี่เอา
เท่าไหร่เท่าไหร่
สอง
สองเหรอตรงนี้ก็มีแค่ สองนะ
เอาตรงนี้เลยปะล่ะ
เอาตรงนี้ก็ได้นะ
โอเคตรงนี้ก็ได้
เอาตรงนี้เอาตรงนี้เลยปะล่ะ
เออตรงนี้ก็ได้ หนึ่งละตรงนี้เหลือหนึ่งละ
เอา เซนเซอร์
Hey bro เฮ้ยลบสองว่ะ ลบสองลบสอง ลบสาม
เฮ้ยเฮ้ยมันมามันมา
มาแล้วไง
<laughs> เอ้าไอ้ลี่
ตายแล้ว
ซิซี่ตายแล้วเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
ใครตายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงมันเงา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 
อ๋ออยู่ตรงนู้นป่ะใช่ป่ะ
อยู่ในห้องน้ำอ่ะห้องนั้นอ่ะ
ผมจะบอกว่าผมถ่ายติดด้วย
เลิศ
แจ๋วแล้วใครตายไหม
ไม่มี
นึงนะ กำลังเอา
Hey bro
โอ้
เปิดยังไงอะ
เรา
หัวยาว
เรานี่มันช่างภาพโดยแท้
หัวยาว มันจะงงปะ
เอ้า กล้องไม่มีแล้วอ่ะกล้องได้สามตัวเท่านั้น
เฮ้ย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 ไฟกระพริบ
พริบกระพริบกระพริบ
อี เอ็ม เอฟ มันไม่ขึ้น ขึ้นไหม
เอียแมปหมดแล้ว
ถ้าไม่งั้นก็ดับไฟปากทางเข้าเนี่ยเมื่อกี้
เนี่ยไม่มีเอีย
ghost orb ghost orb ขึ้นข้างบนปะ เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยสี่สี่
ต้องปิดไฟ
สี่
เอา
อยู่หน้าประตูเนี่ยผีอยู่หน้าประตู
ประตูด้านข้างอ่ะ
ไม่เห็นเลย
ประตูด้านข้างปิดอ่ะ
เออ
ข้างที่หมายถึงว่าข้างถัดจากเนี้ย
อ้าวไม่มีกล้อง ไหนวะ
เข้าไปดิเข้าไปพร้อมกันเนี่ยเข้ามาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะไปเอากล้องกล้องกล้องเดี๋ยวก่อน
มันหายแล้วมันหายไปแล้ว
ต้องถ่ายรูปก่อน
มันหายไปแล้ว
ยังร้องอยู่
สองสอง ในห้องน้ำไม่มี ผีผู้หญิงเปล่าวะ
ถ้า motion sensor ยัง
เฮ้ยเฮ้ย
นู่นนู่นนู่น
ไม่ยังไม่
ไฟไฟ
นู่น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 ไฟอ่ะ
ตั้งเลย
เออเป็นอย่างนั้นแหละ
Sandra Smith Sandra Smith
ใช่ป่ะติดป่ะ motion sensor ติดป่ะ ติดยัง
ไม่ติด
โอ้ย เฮ้ย freezing
Sandra are you here?
พี่ freezing freezing เมื่อกี้พี่หายใจเป็นไอเลยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
Freezing อ่ะเราเขียนไปแล้วแล้วหนังสือมันเขียนไหมหนังสือเขียนไหม
เอาเขียนแล้วเหรอ
มีมี fitting กับอะไรบ้าง
อี เอ็ม เอฟ
อี เอ็ม เอฟ ยัง อี เอ็ม เอฟยังขึ้นแค่สี่ยังไม่ขึ้นห้า
นี่ไง
อ้าวเหรอ
เออ
ไอ้ไอ้ที่นี่ก็ได้
โยนโยนในห้องนั้นก่อนเลยห้องห้องนั่นน่ะห้องเด็กอ่ะ
เออ
ไม่ไม่ใช่ที่นี่แหละ
ตอนนี้สาม
นั่นแหละ
เนี่ย
Hello bro
Sandra Smith are you here
Who are you How are you
นะ
ห้องนี้ดู
อะไรเท่า
ทำอะไรอยู่
ไหร่
เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาเข้ามาอย่าไปยืนออกัน
โอ้โห
เออแล้วมีอะไรวะเนี่ยเออมีมีใครพกไอ้นี่ไปป่ะไฟ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย มันร้อง
อุ้ยอยู่นี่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 เห็นตัวเลยเห็น
เฮ้ย
เฮ้ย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 เฮีย
เต็มตัวเลย
เธอไม่เห็นอ่ะ
แล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยประตู
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ประตูล็อก
ใช่ใช่ มันอยู่มัน
ไม่ล็อก
ยังยัง
ไม่ไม่มันอยู่เมื่อเมื่อกี้มันโผล่มาในนี่
ไม่ล็อก
โอ้
ห้องห้องเก็บของอ่ะ
ย
ใช่ใช่
ตู้เก็บเสื้อผ้า
มันโดนปะวะไปดูนี่มันโดน crucifix ปะ
แต่ตรงนั้นน่ะมันมีนี่นะ
นี่เลยเดี๋ยวผมวางหนังสือ
ตรงนั้นมันมีไม้กางเขนที่ผมโยนไว้นะ
เออเดี๋ยวผมวางหนังสือตรงนี้เลยให้มันเขียน อ่ะ
เขียนไหม
ตู้หายล็อกยังอ่ะ
เฮ้ยมันเขียนอยู่มันเขียนมันเขียน
เขียนเขียน
มันเขียนว่าอะไรวะ
อ่าโอเคออกมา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 เจอละหมดละหมดละหมดละ
อะไรวะ
จะได้ไม่สูญเสีย
hurt I have been hurt hurt so
ออกมาเพิร์ด โอ้ย
Ghost Writing เห รอ
please help me อ๋อมันบอกอยากให้ช่วย กด writing ด้วยโอเคครบแล้ว
เฮ้ย Revenant Revenant โหดไม่เอา Revenant โหด
จริงเหรอเลเวลโหดเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
เขาก็วิ่งได้นะไม่เอาไม่เอาแล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะ
crucifix ไม่โดนว่ะ
คอ
เหมือนมันไม่ทำร้ายเราเลยว่ะ
มันเหมือนขอให้ช่วยอะเมื่อกี้
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหโอ้โหมามา
เฮ้ย
มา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 
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยโอ้ยมันปิดประตูอีเหี้ย
นู่นนู่นนู่น
<laughs> Come on คุณนายสมิธ Missus Smith come on Who are you Where are you What you do
ชุดนอน ชุดนอนสวยนะ
Where are you?
ชุดนอนสวย
Come on come on มาดิมาพี่ป่านไปไหนแล้ว
อยู่ที่รถ
เอ้ย
มาดิมามาพร้อมกันนี่แหละพี่เข้ามามันต้องเล่นเล่นเล่นพร้อมกันนี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยไม้เฮ้ยไม้กางเขนไหม้แล้วไม้กางเขนไหม้
ไหนอะ
ไม้กางเขนไหม้แล้วนี่ไงนี่ไง
เออ
โอ
นี่ไง
แสดงว่าโดนแสดงว่าโด้น
ย
โอเค mission น่าจะเสร็จแล้วไปดูที่รถถ่ายรูปเดี๋ยวผมดูที่รถแป๊บ
นะครับ
น่าจะโดนแล้วไม้กางเขนอ่ะเอ้ยมันหันใช่โดนแล้วเรียบร้อย
ครับครับครับ
mission นี้ complete
เรียบร้อย อืมแก๊งเรามันปังว่ะ
เออเจ๋งว่ะไปปิดประตูกลับบ้านได้
เย็น
พี่บานพี่ปานมา
ไปถ่ายรูปไม้กางเขนมา
เออปิดประตู
อ๋อท้ายรูปแล้ว
เออ
โอ้ยดีมาก
ผีกระจอกว่ะเลยวันนั้นอ่ะ
เตอเตอ